มือ support ได้นะ
เอ้า คือเฮียอะไรได้สี่เลยวันนี้
เดี๋ยวกูตาย
เอาแต่โดน
เออเหี้ยกูเลยจะกลับแม่งดึงกูมาเฮ้ยเหี้ยแม่งดึงกูไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยตายเหี้ย ไอ้เหี้ยกูมีตันหน้าหัวตาแตกหมดแล้วนะ
ปักอยู่หมดเลย
กูจับทุ่มไปแล้วสัตว์เอ้ยเจอกูจับล็อกไปแล้วเหี้ยปักอะ
เดี๋ยวเมื่อกี้มันมีคีปลาเดินที่เหรอคลิกแม่งเลยเฮียเอาหมดแล้ว
หมดแล้วหมดแล้วตีหมดแล้วไอ้เหี้ยปักตีหมดแล้ว
โอ้ยโอ้ยมันตายไอ้โอ้ยมัน เออกูเห็นแล้ว
นี่แน่ไอ้สัตว์ลูบิกไอ้เหี้ยก๊อปกูเหรอไอ้สัตว์ก๊อปกูทำไม
เฮ้ยเดี๋ยวไปช่วยเฮียเอาเวทเทเลทับบี้ก่อนเฮียตายสัตว์
ไอ้เหี้ย
เฮีย
โดน
เอาแมนตายสุด
ไม่มี ไอ้ไอ้ ไอ้ไอ้กลัวอย่างไอ้ตีเนี่ย
ไอ้เหี้ยเป้เยอะด้วยมึงไอ้สัตว์เหี้ยมึงดูกูกระตืบกระตืบไปอยู่ไอ้สัตว์
เมย์เพื่อน เอาสวยจัดไอ้เหี้ยเอาสวย ไอ้เหี้ยเป้มันเข้าคลิปหลบไปสัตว์คนเนี่ย
กูจูเฮียสัตว์กูเฮีย เออเดี๋ยวแบบดึงว่าเฮ้ยกูหลบกูล็อกหลบไอ้บิ๊กมันตัวไอ้บิ๊ก
เอาไอ้บิ๊กไอ้บิ๊กไอ้บิ๊กสวยจัด
ไอ้คุยแล้วมันวิ่งวงนี่ไอ้เหี้ยมันไอ้เหี้ยกู
เอ้า เอามันไม่ได้บิ๊กบอลไอ้สัตว์มันเข้าคีบไอ้เหี้ย ก็มันได้ skill เหี้ยเป้ไปไอ้สัตว์มึงรอดไปมึง
ตีพี่ตีพี่ตีพี่ พี่ตียับพี่ตียับ
บิ๊กมึงก๊อปใครบิ๊กมึงก๊อปใคร
ไอ้สัตว์
อีบิ๊กมึงก๊อปใคร
เฮ้ย
ไอ้ได้ skill เพื่อนกูแต่ก็ตายสัตว์ เอาไอ้สัตว์เสือกโดนอีกไอ้เหี้ย
เฮ้ยกูรับ อ้าวอะไรนายกาหมดก่อนป่ะรับ
อุ้ยสัตว์ไม่ทันไอ้เหี้ย
อยู่นี่
ไอ้สัตว์
รถ เอ้าปอบ
เอ้สัตว์ตัวปลอม
นี่ หลับหรือเปล่า
มานี่อีสัตว์
ตีตี
มานี่ ตัวจริงไปได้สัตว์ อุ้ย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 
ทำไม
ถ้าสัตว์จับตัวจริงเหรอเพื่อน
ไอ้เหี้ยจับจริงโดนด้วยนะสัตว์ จับตัวจริงด้วยนะไอ้เหี้ยตัวปลอมเยอะแยะสัตว์
ทำไมสักทีอ่ะ
ไอ้สัตว์ตัวจริงเหรอ
เดี๋ยวกูไอ้เนี่ยตัวจริง ไอ้เหี้ยจริงด้วยไอ้สัตว์
อ้าวถูกแล้ว ไอ้เหี้ยเดี๋ยวพวก
ตัวไอ้เนี่ยตัวจริงไอ้สัตว์
เหี้ย
แล้วกูจับแม่งโดนสองรอบมาได้จัน
เออไอ้เหี้ยมันมันต้องหามึงแอกแล้วไอ้สัตว์
ไอ้ กูอินนี่ตัวจริงไอ้สัส
เหี้ยเลยแต่สปีดห้าร้อยห้าสิบอ่ะกูบอกไป
เอาไอ้สัตว์เอ้ย เอาไอ้สัตว์
อ่ะ เฮ้ยมึงบวกไปไม่ต้องมีกูหรอก เอ้ยบวกมาฆ่าเยี่ยบิกเฮ้ยเยี่ยบิกดีสัตว์
โอ้ย
เอาไอ้สัตว์หลุดเฉย
เอา พวกกูตีถูกเยอะ
เออกูตายสัตว์เลย
เอ้ยเจ็บ
โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้ยเหี้ยแป้งโดนเหี้ยเลย
เออ
กูไปเลย
น่ะไอ้สัตว์
โดนเหี้ยอะไรวะเนี่ย จะกูบอกแล้ว ไอ้เหี้ย ไปหน่อยฟักขอพี่ตีนะ
ไอ้เหี้ยหลบกูได้ไอ้เหี้ย
เหลืองเหลืองเหลืองข้างหลังเหลืองข้างหลัง
อยู่ข้างในวะกูไม่หลับว่ะ
ไม่เอากูไอ้สัตว์
กูนะตัวไหนตัวจริงกันนะตา
ไอ้เหี้ยแม่งทุบกูอีกไอ้สัตว์ไอ้เด็กเหี้ยดิ
ไอ้ลูบิกไอ้เหี้ยนี่สัตว์ที่ขอทีนึงไอ้เหี้ย ไอ้มึงเซ็ตหลับแต่กูอยู่ข้างในตัวเพื่อนกูอะ
กูตายเหี้ย กูตายไอ้สัตว์
ไม่รู้
นี่ตัวจริงไอ้สัตว์ตัวจริงตัวจริง
ตีได้หมดเลย พี่มีมาโยเนียไอ้สัตว์ที่ตีหมดเลย
แม่งหลับไอ้สัตว์ที่หลับ
ไอ้เหี้ยทำไมมันอ๋อไอ้เหี้ยมันลิงเก้นไอ้สัตว์ว่าอยู่ตันไม่ติด
แม่งได้แม่งได้ทุ่มกูไปนะไอ้สัตว์เอ้ยเหี้ยเมื่อกี้เปลี่ยน skill ไม่ทัน
อืม
พอเข้าไปโดนทุบแล้วหลับไอ้สัตว์
มาเลย
โอ้ยเหี้ยมันทุบกูแรงจังวะ
พี่เดินเข้าไปหวดน้องเลยแล้วกัน ตายละ
โอ้ตัวขัดไอ้ทีมจะจัดทีมต้อง บี เค บี
อืม อีกเป็นพันนะกว่าจะได้บี
เฮ้ย ตัวอะไรสตันอะ
เคบี โดนแอสมิธปาเปล่า ระวังโดนจับทุ่มนะมึง อุ้ยเป้ตีดูเลือดเฮี้ยมากไอ้สัสเฮี้ยเป้โดนตัด
มาที่ดูดเลือดพี่ดูดเลือดน้องรู้จักดูดเลือดไหมน้อง
แหกแหกไอ้สัตว์บ้านแหกไอ้สัตว์
ความเหี้ย เอ็กแม็กโดนบัฟดูดเลือดมานะไอ้สัตว์
โอ้ย
เฮ้ยสุด
มันเห็นมึงไอ้เหี้ยมันไอ้โดนแมงอยู่มันเห็นใช่ไหมพี่บอกไอ้โดนแมงอยู่
พี่พี่หัว tower ดีกว่า โดดโดดเฮ้ย เอาเมื่อกี้ไม่ได้หรอกน้องพี่ตี tower น้อง โหเมื่อกี้ดูดเลือดโคตรเหี้ยเลย ตอนโดนลุม